เอาละครับท่านผู้ชมครับ ป่ะ เจ้าป่าเจ้าเขาคือคักแท้เนาะมื้อนี้เนาะ หรือว่าเพิ่นบอกเนาะ อาจจะบ่ได้หยอกครับ อาจสิบอกครับ พระธุดงค์อยู่แถวนี้ครับท่านผู้ชมครับ เป็นพระธุดงค์จริงๆนะครับเนาะ พ้อท่านนะครับ สาธุ สาธุครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นอยู่ที่ป่าชายแดนฝั่งไทยจริงๆ ยังไม่ไปเขมรนะครับเนาะ สาธุ สาธุ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ ผมกะได้เดินทางครับ เข้ามาที่ป่าชายแดนเขมรคือเก่าเนาะครับเนาะ <laughs> เอาละครับท่านผู้ชมครับ พอเข้ามาปั๊บ เจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่นก็ทักทายครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อเจ้าป่าเจ้าเขา มื้อนี้ผู้ข้าก็เดินทางเข้ามาหาพระธุดงค์เหมือนเดิม เพื่อสิมากล่าวขอบพระคุณพระธุดงค์ ก็ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาจงเมตตาเด้อ มื้อนี้บ่ได้มาลบหลู่ แล้วก็ถ้าหากว่าลูกเฮ็ดอีหยังบ่ดี เฮ็ดอีหยังบ่ถูกต้อง ก็กราบขออโหสิ สาธุ สาธุ ชาวบ้านก็โทรมาอีกแล้วครับว่าพระธุดงค์ ซึ่งเพิ่นให้งวดที่ผ่านมาก็คือ 63 เนาะครับเนาะ 63 ก็ถือว่าเข้าตรงๆของพระธุดงค์ครับ เสียดายเนาะครับเนาะ เลขสามตัว พระธุดงค์ให้ 865 ถ้า 8 เป็น 3 หรือว่าเป็น 365 ก็ยังสิพอได้ค่ากับข้าวอยู่เนาะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งมื้อนี้เนาะครับเนาะ ชาวบ้านบอกว่าพระธุดงค์เพิ่นสิธุดงค์ไปเขมรนะครับท่านผู้ชมครับ ไปจักมื้อนั้นผมก็บ่ฮู้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิสอบถามพระธุดงค์ครับ แต่ว่าก็บ่ฮู้นะครับเนาะ ว่าจักสิพบท่านหรือบ่พบครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะเดินทางเข้ามาหาพระธุดงค์ที่ป่าชายแดนกัมพูชาครับเนาะ ก็ได้มี FC นะครับ หลายคนนะครับเนาะ ก็โทรเข้ามาหาผมนะครับ ฝากให้ผมนำจตุปัจจัยช่วยทำบุญ ให้กับพระธุดงค์ว่าซั่นเถาะครับ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็มีโชคมีลาภกับพระธุดงค์นะครับเนาะ ก็ต้องการอยากสิทำบุญครับ อย่างเช่นคุณป้ามะลินะครับเนาะ คุณป้ามะลิจากแก่งคอยครับ สระบุรี คุณต่ายจากกรุงเทพมหานคร คุณอรวรรณ แล้วก็คุณแม่หน่อย ฉะเชิงเทราครับเนาะ เพิ่นก็ได้นำจตุปัจจัยเนาะครับเนาะ ฝากผมมาทำบุญให้กับพระอาจารย์พระธุดงค์ครับ ท่านผู้ชมครับ ก็ต้องขออนุโมทนาในผลบุญในครั้งนี้ ก็ขอให้ท่านที่ร่วมทำบุญจงมีโชคมีลาภด้วยครับเด้อ ให้มันหมานปังๆ ให้รวยยิ่งยิ่งขึ้น ให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้เงินทองไหลมาเทมา สาธุครับ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ ตามผมมาเนาะครับเนาะ ตามผมมา อัศจรรย์ครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งพระธุดงค์เพิ่นก็เคาะแม่นเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับ ซึ่ง 63 ครับเนาะ ผมมาหาพระธุดงค์สามครั้งครับ งวดที่ผ่านมา เพิ่นก็เคาะ 63 ให้ทั้งสามเทื่อครับ คือวงกลมให้นะครับเนาะ ไม่ทิ้ง 63 จริงๆ ครับ มีโค้งสุดท้ายนะที่เคาะเป็น 50 แต่ก็ยังไม่ทิ้ง 63 นะครับเนาะ ไม่ทิ้ง 63 แต่ที่เคาะคือ 50 สำหรับคนเงินหน่อยนะครับเนาะ แต่สรุปแล้วก็งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าบ่หลายตัวแล้วครับ เลขสามตัวก็มีแค่ 865 เนาะครับเนาะ นอกนั้นก็เป็น 63 53 17 50 ครับ มีเท่านั้นนะครับ ที่พระธุดงค์วงกลมให้ตลอดก็คือ 63 สุดยอดดีครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ ให้พบให้พ้อพระธุดงค์เด้อมื้อนี้ เพราะว่ามื้ออื่นจังใดจังใดครับ เพิ่นก็ต้องเดินทางไปเขมรนะครับ มื้ออื่นนี่ครับ ธุดงค์ไปเขมร ไปปฏิบัติธรรมก่อนนะครับเนาะ ชาวบ้านเพิ่นก็โทรมาหาคือสิประมาณจักอาทิตย์หนึ่ง บ่อาทิตย์หนึ่งก็ 4-5 มื้อแล้วครับ เพิ่นไปปฏิบัติธรรมเพิ่น คำว่าพระธุดงค์เพิ่นก็ธุดงค์ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่อยู่กับที่นะครับเนาะ ไม่อยู่กับที่ ตรงไหนที่สงบ ตรงไหนที่น่าปฏิบัติธรรม ท่านก็สิได้ธุดงค์ไปหม่องหั้นนะครับ เว้ามากก็ยืดเยื้อยืดยาวนะครับเนาะ ท่านผู้ชมบางคนก็ โอ้ย ชินบาร์เบอร์นี่คือเว้าคักเว้าแน่ เว้าดูเว้าดนแท้ ซ้ำสิย่างฮอดพระธุดงค์ ยืดเยื้ออยู่นั่นแหละ ลีลาอยู่งั้นแหละ ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับท่านผู้ชมก็บ่เข้าใจนะครับเนาะ การที่ผมมาหา ล่าหวยนำไปฝากท่านผู้ชมครับ กะบ่มีรายได้เนาะครับเนาะ ไม่มีรายได้ ในสิค่าน้ำหมอกน้ำมันเนาะครับเนาะ การเดินทางก็ไกลพอสมควร ค่ากินค่ายาครับ ถ้าผมบ่เฮ็ดคลิปยาวๆ แหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ ก็สิบ่มีรายได้จากยูทูบครับ แต่สิเอาเงินแต่ไสล่ะครับ มาเป็นค่าน้ำมันหาแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมก็เข้าใจเนาะครับเนาะ โปรดเข้าใจ ถ้ามันยาวเกินไปท่านผู้ชมก็คงสิสามารถแก้ปัญหาเองได้เนาะครับเนาะ ก็เลื่อนผ่านไปติละครับ เลื่อนผ่านไป เพราะว่าผมก็สรุปตัวเลขไว้ท้ายคลิป คนเขามักยาวๆ ก็มีจังซี่เนาะครับเนาะ บางคนเขาเห็นใจ เห็นโฆษณาขึ้น บางคนก็บ่กดข้ามครับ ย้านผมบ่มีรายได้เนาะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม FC ที่น่าฮักทั้งหลายครับ ที่ไม่กดข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะ ผมก็มีรายได้จากการโฆษณาแหละครับ นอกนั้นก็บ่มีรายได้จากอีหยังครับ ค่าน้ำมันก็ต้องออกเอง การเดินทางก็ต้องออกซุอย่างครับ เพื่อที่จะมาหาแนวทางให้ท่านผู้ชมเข้าใจเนาะครับเนาะ เอาละครับ ตามมาครับ เว้าหลายเด้อท่านผู้ชมสิรำคาญเนาะครับเนาะ จะรำคาญ บางคนก็ว่าเฮ็ดคอนเทนต์ บางคนก็ว่าเป็นบ้าเป็นบอไปครับ พระที่ไหนจะให้เลขให้หวยแม่น เลข 100 ตัว ตัวหนึ่งมันจะออกได้ยังไงครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเนาะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เป็นยังไงบ้างครับบาดนี้ เข้าของพระอาจารย์อีหลีนะครับเนาะ ก็คือ 63 ครับ นี่นะครับ คนเฮานี่ คันบ่ได้เห็นด้วยตา บ่ได้สัมผัส ก็สิบ่ฮู้แล้วครับ บางเทื่อความเชื่อมันก็ห้ามกันบ่ได้ครับเนาะ ห้ามกันไม่ได้จริงๆ บางคนก็มักไก่ตี บางคนก็มักเล่นกีฬา บางคนก็มักเล่นเกมครับ นี่แหละครับ เขาเรียกว่าความรักความเชื่อ เชื่อไม่เหมือนกัน ชอบไม่เหมือนกัน ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะครับเนาะ สำหรับคนที่มีความเชื่อเช่นนี้ ก็ไปห้ามกันบ่ได้หรอกครับ ความเชื่อมันอยู่ที่ใจไผใจมันเนาะครับเนาะ เอาละครับ ย่างมาไกลเติบพอสมควรแล้วครับ ลึกเข้าลึกเข้าก็ยังบ่พ้อพระธุดงค์ เอาจังได๋ครับ ต้องอาศัยผีเสื้อนำทางคือเก่าครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อ สาธุ ผีเสื้อเจ้าป่าเจ้าเขา มื้อนี้ผู้ข้าเข้ามาหาพระธุดงค์คือเก่า จังได๋ก็ซอยนำทางผู้ข้าให้พบให้เจอกับพระธุดงค์ด้วยเถิด สาธุ สาธุ ออกมาเด้อผีเสื้อ ออกมา ออกมา ในมื้ออื่นก็บ่ได้พบท่านแล้ว ท่านสิเดินธุดงค์ไปเขมรแล้ว ฟ้าวออกมา สาธุ สาธุ ไปใส่ละผีเสื้อครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้าหากว่าผมอธิษฐานยามใดนะครับ ผีเสื้อต้องออกมาทันทีครับ เพราะว่าผมกับมีโชคมีลาภก็ย้อนผีเสื้อนี่แหละครับ เอาเป็นตัวนำทาง ครับ ท่านผู้ชมครับ เห็นนะครับ เจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่นถ่าผมอยู่ครับ เห็นบ่ เป็นผีเสื้อสีลายตัวเก่าครับ ผมจำได้ สาธุ สาธุ เอาละครับ เพิ่นถ่าผมอยู่นี่แล้ว เอาเด้อ ผีเสื้อเอ้ย บาดนี้ ผู้ข้าได้เข้ามา โอ้ ไปทางพุ้นบ่ครับ ไปทางพุ้นครับ ใช่ล่ะ พุ้น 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 ไปทางพุ้น โอ้ พุ้นครับ ไปทางพุ้นครับ ตามเพิ่นไปนะครับเนาะ ตามเพิ่นไป นี่แหละครับ อธิษฐานปั๊บเพิ่นกะท่าจับอยู่หม่องนี้นะครับเนาะ เพิ่นไปทางพุ้นครับ แสดงว่าพระธุดงค์อยู่ลึกเข้าไปอีกครับ ท่านผู้ชมครับ อยู่ลึกเข้าไปอีก ตามมาครับ อึ๊บ อ้าย อึ๊บ เฮ้ย อย่างละบาดนี่ ปาด ลมบ่มี ง่าไม้คือตกลงมาแล้วมันเกือบถืกหัวครับท่านผู้ชมครับ เอาละ เจ้าป่าเจ้าเขาบาดนี้ จังได๋น้อ จังได๋เจ้าป่าเจ้าเขาบาดนี้ ผู้ข้าบ่ได้มาลบหลู่เด้อ จังได๋ จังได๋กะ อย่าหลอก อย่าหลอนลูก อย่าหลอกหลาน สาธุ สาธุครับ ท่านผู้ชมครับ ตามมาครับ เจ้าป่าเจ้าเขาเริ่มอาละวาดครับ ใส่ละผีเสื้อไปทางไหนบาดนี้ เอ้อ ไปทางพุ้นแม่นบ่ โอเคครับ ตามผีเสื้อไปเนาะ พู้น คือไปไกลแต่ละบาดนี้ ตามมาครับ เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ เอาอีกแล้ว เจ้าป่าเจ้าเขาครับ เว้าบ่ขาดคำก็เฮ็ดใส่อีกแล้วฮะ เป็นเรื่องธรรมดาครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆ ครับ ปาด อุ้ย ตอนนี้เวลาก็ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับเนาะ 5 โมงเย็นครับ แดดก็ยังบ่ทันตกนะครับเนาะ ตามมาครับ ผีเสื้อบอกว่าอยู่ทางนี้ นี่ครับ เข้ามายามใดก็ตามสิหาพ้อก็ต้องใช้เวลา ไปทางไหนบาดนี้ ผีเสื้อบาดนี้ฮะ ไปทางไหนบาดนี้ ฮะ อ่ะ ไปทางไหน ปะ มาสองตัวเลยบาดนี้ ปะ พาผู้ข้าไปหาพระธุดงค์เดี๋ยวนี้ไป เอาละครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นก็เวียนไปเวียนมาแล้วครับ อยู่ฝั่งไหนนี่ โอ้ เพิ่นให้ตรงไปทางพุ้นครับ ตรงไปทางโน้น ป๊าด พระธุดงค์คืออยู่ลึกแท้ ผีเสื้อบาดนี้ เอ้อ คืออยู่ลึกแท้ อ่ะ ตามผีเสื้อไปครับท่านผู้ชมครับ ป๊าด อยู่ลึกเหลือเกิน นี่นะครับ เป็นความอัศจรรย์ดีครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นความอัศจรรย์จริงๆ ซึ่งมายามใดกับผีเสื้อตัวนี้ครับ ตัวเก่าเนี่ยนะ สีดำๆเนี่ยครับ เป็นเจ้าป่าเจ้าเขาที่นำทางผมตลอดเวลาครับเนาะ อ่ะ ตามเพิ่นไปครับท่านผู้ชมครับ ตามเพิ่นไป แสดงว่าตอนนี้ก็ใกล้สิถึงแล้วครับ พระธุดงค์ต้องอยู่แถวนี้แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ เอ้ย ปาด กล้องเกือบแตกบาดนี้ อีหยังนี่บาดนี้ เกิดอีหยังขึ้นครับท่านผู้ชมครับ ปาด โอ้ย โอ้ย คือเป็นแนวนี้ครับท่านผู้ชมครับ สิกล้าเข้าไปบ่นี่ หรือว่าผีเสื้อเพิ่นตั๋วผมบ่ พุ้น พุ้น เพิ่นก็บินอยู่แถวนั้นครับ บ่น่าสิตั๋วนะ มาสู่เทื่อคือบ่เห็นตั๋วครับ ป๊าด มาแต่เหยียบกับระเบิดครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับ เป็นหยังเป็นการเนาะครับเนาะ นี่คือป่าชายแดนกัมพูชาจริงๆ ครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งหมู่นี้เนาะครับเนาะ ก็เป็นที่เขตรอยต่อครับ ซึ่งแต่ก่อนนะครับเนาะ ถ้าเดินไม่ระมัดระวังนะครับเนาะ อาจสิเหยียบกับระเบิดได้ครับ มีกับระเบิดที่ยังเก็บยังไม่หมดนะครับเนาะ กู้ยังไม่หมด ก็ต้องเดินด้วยความระมัดระวังครับ บางคนบอกว่าคือบ่ย่างเร็วๆ แน่ จานชินว่าซั่น ย่างปั๊บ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  บ่ได้ครับท่านผู้ชมครับ มันอันตรายเลยครับ ขืนบ่เบิ่งตาม้าตาเรือครับ ขาขาดแน่นอนครับ ตูม เพราะว่าท่านผู้ชมก็เว้าได้เนาะครับเนาะ บ่ได้เข้ามากับผมตรงๆ นะครับเนาะ อ่ะ ใส่ละผีเสื้อมันไปทางไหนละมัน พุ้น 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 บินหลบไปใส่ละมัน โอ้ย คือมาอยู่เลิกกันพุ้น พุ้นครับท่านผู้ชมครับ อยู่เลิกเหลือเกินผีเสื้อ อ่ะ ตามเพิ่นไปครับท่านผู้ชมครับ ตามผีเสื้อไป โอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อนละบัดนี้ อึบ อุ้ย อยู่เลิกคักเลิกแน่ท่านบัดนี้ ป๊าด ผีเสื้อคือพามาอยู่เลิกไอ้แท้ละบาดนี้ เอาละครับ ยิ่งลึกยิ่งมีโชคนะครับเนาะ ยิ่งลึกยิ่งมีโชค คืองวดที่ผ่านมาครับ โค้งสุดท้ายพาผมเข้าไปพุ้น ลึกเข้าไปพุ้น แต่ว่ากลับมีโชคเฉยครับท่านผู้ชมครับ เป็นความอัศจรรย์จริงๆ นะครับเนาะ อ่ะ เข้าทางไหนละบาดนี้ คือมีแต่ป่าเนี่ย อ่ะ ครับท่านผู้ชมครับ ตามมาด้วยกันนะครับเนาะ ตามมาด้วยกัน อึ๊บ เอ้ย นั่น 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 นั่นที่ล่ะ บอกบ่ขาดคำอีกแล้ว ป๊าด เหยียบผิดครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย ผีเสื้อคือพามาหกแต่ละบาดนี้ อึ๊บ อุ้ย เอา อยู่หม่องไหนบาดนี้ อึ๊บ อุ้ย ห่วย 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 ใช่ละบาด โอ้ เพิ่นบินมาแล้ว บินมาแล้ว อยู่แถวนี้แม่นบ่ ฮะ ตามมาครับท่านผู้ชมครับ อยู่ลึกขนาดครับท่านผู้ชมครับ ลึกจริงๆ อึ๊บ โอ้ย เมื่อยครับ ครับ ผีเสื้อคือไปบินไปเลิกแท้ละบาดนี้ ป๊าด เลิกเขา เลิกเขาครับ มันสิฮอดฝั่งเขมรน่ะเด้นี่ ปะ คือบินไปเลิกกะแท้ หรือว่าพระธุดงค์เตรียมตัวเข้าเขมรมื้ออื่นเนาะครับเนาะ เพิ่นอาจสิอยู่ลึกๆ ครับ อยู่ใกล้ๆ ติดกับฝั่งเขมรนี่แหละครับ อ่ะ ตามมาครับ เพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นสิเดินทางครับ เพิ่นบอกครับ บ่เที่ยงกะบ่ายเนาะครับเนาะ เพิ่นบอกว่าสิไปต่างประเทศมื้ออื่น 12 แล้วกะบ่ 12 กะ 13 นี่แหละเพิ่นว่า จุด 37 นาทีเพิ่นว่าครับ ผมก็สงสัยคือว่าจั่งซั้นเนาะบาดนี้ ไปต่างประเทศหรือว่าเพิ่นสิไปเขมร หรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศ มื้อแลงมีต่างประเทศบ่ ผมก็บ่ฮู้จักเนาะ ต่างประเทศมื้อแลงนี่ เป็นของลาวก็บ่แม่น หรือว่าเป็นของลาวบ่ แต่เพิ่นว่าไปเขมรเด้อ ฮะ เวลาเที่ยงกับ 12 ครับเนาะ 12 กับ 13 ครับ 12 กับ 13.37 นาทีเพิ่นว่า ก็สิ 12 13 37 เท่านั้นตั๊วนะครับเนาะ คันตีเป็นตัวเลขก็ได้ สำหรับต่างประเทศนะครับเนาะ เอาอีกแล้ว เจอไก่ป่าอีกนะครับท่านผู้ชมครับ มายามใดก็เจอไก่ป่ายามนั้นแม่นบ่น่ะ ปาด ตัวเก่าสองตัว ตัวเก่าอีกครับท่านผู้ชมครับ เป็นตัวเดิมที่มาวันโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ เป็นไก่ป่าจริงๆ สาธุเด้อ ไก่ป่า เจ้าป่าเจ้าเขา บ่ได้มาลบหลู่เด้อ พุ่น พุ่น ใช่ละ เพิ่นย่างกันไปละสองตัว เป็นไก่ป่าครับท่านผู้ชมครับ ป่ายังอุดมสมบูรณ์จริงๆ ครับ ยังมีสัตว์ ยังมีไก่ป่านะครับเนาะ ปาด พุ่น ไปพุ่นนะครับ ย่างไปพุ่นนะครับ เอาละครับ เจ้าป่าเจ้าเขาบัดนี้ ผู้ข้าก็ได้มาฮอดหม่องเก่าแล้วเนาะ หม่องที่ว่าพระธุดงค์เคยปฏิบัติธรรมอยู่หม่องนี้ แต่ว่าผู้ข้าก็ยังหาบ่ทันพ้อ ก็ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาจงบอกพิกัดให้ตรงๆ ด้วยเถิด สาธุ สาธุ ผีเสื้อบินมาตรงนี้ครับเมื่อกี้นี้ ให้หลบมาหม่องเก่านี่บ่ มันอาจจะให้หลบมาหม่องเก่าครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้แหละ ตรงเดิม อีกแล้วบาดนี้ ปะ ลมบ่มีคือเป็นจังซี่ พุ้น เครือไม้ก็ยังโอนไปเอ็นมาบาดนี้ ปาด หรือว่าพระธุดงค์ต้องอยู่แถวนี้บ่ มักอิหยัง สีแดงๆ นะครับเนาะ เป็นบักไม้ป่าครับท่านผู้ชมครับ กินได้บ่เนาะ บ่กล้ากินนะครับเนาะ ไม่กล้ากิน กินไปเดี๋ยวก็น้ำลายฟูมปากครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าเป็นหมากอะไร คันว่าหมากบักพีพวนก็บ่แม่นครับเนาะ เอานี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ป่ะ เจ้าป่าเจ้าเขาคือคักแท้เนาะมื้อนี้เนาะ หรือว่าเพิ่นเบิ่งเพิ่นบอกเนาะ อาจจะบ่ได้หยอกครับ อาจสิบอกว่าพระธุดงค์อยู่แถวนี้ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวส่องครับท่านผู้ชมครับ เป็นพระธุดงค์จริงๆ นะครับเนาะ พ้อท่านนะครับ สาธุ สาธุครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นอยู่ที่ป่าชายแดนฝั่งไทยจริงๆ ยังไม่ไปเขมรนะครับเนาะ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนาะ เข้าไปกราบนมัสการพระธุดงค์ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ นี่ผมก็ได้เตรียมเสื่อเนาะ เป็นเสื่อใหม่ๆ แหละครับ ซึ่งเสื่ออันเก่าก็ขาดหมดแล้วเนาะ ท่านผู้ชมก็คอมเมนต์มา โอ้ย คือบ่จัดให้พระธุดงค์เสื่อใหม่ๆ หน่อย นี่ผมก็ได้ถือมาแล้วเนาะ ได้ถือมาด้วย เพื่อที่จะปูเสื่อให้ท่านนั่ง เพื่อที่จะสนทนาธรรมนะครับเนาะ ธรรมอะไรนั้น เดี๋ยวก็ฮู้กันแล้วครับ ว่าจะสนทนาธรรมเรื่องอะไร ตามมาครับท่านผู้ชมครับ ตามมา ตามมา อึ๊บ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวครับเนาะ ครับ กล้องก็อาจสิสั่นดอดๆ แดดๆ นะครับเนาะ เพราะว่ามือหนึ่งก็ถือเสื่อเข้ามาครับ อีกมือหนึ่งก็ถือกล้อง ตามมาครับ อุ้ย เข้าทางไหนละผมบัดนี้ หาทางเข้าบ่พ้อครับ เข้าทางผิดครับเนาะ อึ๊บ อุ้ย อุ้ย นี่แม่นทางเข้าแล้วนี่ อึ๊บ เว้ย อุ้ย อ่ะ อ๋อ อุ้ย อุ้ย ครับ เอ้ย สาธุ สาธุครับ เจอท่านแล้วครับท่านผู้ชมครับ พระธุดงค์จริงครับ ครับ เพิ่นอาจจะบ่ทันได้ยินนะครับเนาะ ยังไม่ได้ยินครับ ผีเสื้อก็บินมาแล้วครับ เห็นบ่ บินเวียนไปเวียนมาต่อหน้าพระธุดงค์ครับ โอ้ย สาธุ สาธุ พระอาจารย์ขอกราบนมัสการครับ ครับ ครับ เดี๋ยวพระอาจารย์สะดวกนั่งตรงไหนครับ เดี๋ยวผมปูเสื่อให้นะครับ เอาตรงไหนดีครับพระอาจารย์ เอานี่บ่ ครับ แล้วแต่พระอาจารย์สะดวกนะครับเนาะ ตรงไหนครับพระอาจารย์ เอาหม่องนี้นะครับพระอาจารย์เนาะ นี่เนาะ เมื่อกี้ผีเสื้อกับบินมาหม่องนี้พอดีเป๊ะเลย แสดงว่าเพิ่นต้องให้โชคให้ลาภแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ เอาตรงนี้นะครับ แดดบ่ส่องนะครับเนาะ เดี๋ยวผมปูเสื่อให้พระอาจารย์ก่อนครับท่านผู้ชมครับ นิมนต์ครับพระอาจารย์ครับ นิมนต์ตามอัธยาศัยนะครับเนาะ โอ้ย โอ้ ครับ พระอาจารย์รองเท้ากับบ่ใส่ครับท่านผู้ชมครับ บ่เหยียบหนามบ่พระอาจารย์
บ่มีหนาม
โอ้ หนามบ่มี ครับ พระอาจารย์ รองเท้ากับบ่ใส่ครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ ขอมาหาอาจารย์สามเทื่อ อาจารย์กับตัวเก่าก็ยังวงกลมเป็น 63 63 พระอาจารย์ได้เก็บใบเก่าๆไว้บ่พระอาจารย์
เก็บไว้อยู่
อ๋อ งวดที่ผ่านมา ผมขออนุญาตเบิ่งหน่อยเด้อครับพระอาจารย์ จังใดจังใดก็อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เถาะ โอ้ ครับท่านผู้ชมครับ อ๋อ นี่ใบล่าสุดโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 3 ปี 68 โอ้ นี่ครับ ที่พระอาจารย์วงกลมให้ก็มีเท่านี้นะครับนะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้วงกลมมาตลอดนะครับ 63 63 นี่ แต่โค้งสุดท้ายอาจารย์ฟันเนาะครับเนาะ ที่วงกลมให้นะครับ เห็นบ่ เข้าจริงๆครับท่านผู้ชมครับ นี่คืองวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ หลักฐานก็ยืนยันยังตัวเก่าอยู่ครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ อาจารย์ก็มีพุทธศาสนิกชนญาติโยมเพิ่นก็ฝากผมมาทำบุญกับพระอาจารย์ ผมก็สิรายงานพระอาจารย์ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็สิว่าจังซั่นจังซี่เนาะ ครับ ก็มีท่านผู้ชมก็มีคุณป้าเนาะ คุณป้ามะลิ ครับท่านผู้ชมครับ คุณป้ามะลิจากแก่งคอยครับ แล้วก็คุณต่ายนะครับเนาะ FC ตัวยงครับ FC พันธุ์แท้ คุณต่ายจากกรุงเทพฯ คุณอรวรรณ แล้วก็คุณแม่หน่อยจากจังหวัดฉะเชิงเทราเนาะ เพิ่นก็ร่วมทำบุญ นำจตุปัจจัยมาถวายพระอาจารย์ จังใดก็ขอพระอาจารย์รับไว้ในเด้อพระอาจารย์ เพราะว่าเป็นความตั้งใจของพุทธศาสนิกชนเพิ่น ของญาติโยมเพิ่น ขอให้พระอาจารย์รับไว้ สาธุครับ ซึ่งที่
เจริญพรญาติโยม ครับ สาธุนำ
ครับ ถึงสิเป็นเงินจตุปัจจัยจำนวนบ่หลาย แต่ว่าก็ทำด้วยจิตศรัทธา เพิ่นมีจิตศรัทธา อยากมาร่วมทำบุญกับผม ให้ผมมามื้อนี้ ผมก็เดินทางมา ซึ่งชาวบ้านอยู่แถวนี้ก็ยังโทรมาอยู่เด้อาจารย์ ว่าอาจารย์ก็สิไปธุดงค์ปฏิบัติธรรมอยู่ฝั่งเขมรอีกแล้ว จัก 4-5 มื้อ นี่คือญาติโยมเพิ่นโทรมาบอกผม แม่นบ่ครับอาจารย์
แม่น
ครับ จังได๋
4-5 มื้อนั่นละ
เอาไป 4-5 มื้อ
4 มื้อ
แสดงว่าสิธุดงค์ไปมื้ออื่นที่พระอาจารย์
แม่น
มื้ออื่นเป็นวันที่ 18 เนาะ ครับท่านผู้ชมครับ พระอาจารย์เพิ่นก็สิไปปฏิบัติธรรม 4-5 มื้อที่ฝั่งป่ารอยต่อกัมพูชาเนาะครับเนาะ ซึ่งอาจารย์ว่าสิเดินทางไปประมาณ ว่าสิไปเมืองนอก บ้านเฮาเรียกว่าเมืองนอกเนาะ เขมรก็ถือว่าเมืองนอก สิไปจักโมงอาจารย์ ก็ยังญาติโยมว่าสิไปเที่ยงกับบ่ายโมงว่าซั่น แม่นอยู่พระอาจารย์ บ่เที่ยงกับบ่ายโมงว่าซั่น
บ่เที่ยงกับบ่ายโมง บ่ายโมง
โอ้ แสดงว่าญาติโยมเขาก็รายงานผมตรงเป๊ะ ไปเที่ยงกับบ่ายโมง เพิ่นบอกจุด 37 นาทีด้วยนะ ว่าซั่น ญาติโยม <laughs> แม่นอยู่บ่อาจารย์
แม่น
อ๋อ แม่น คือพระอาจารย์เพิ่นสิไปเที่ยงเนาะ เที่ยงก็คือ 12.00 น. แล้วก็บ่ายโมงก็ 13.00 น. แต่ว่าพระอาจารย์ไม่ไปอย่างนั้นครับ จะไป 12 13.37 นาที ผมขอตีเป็นตัวเลขได้บ่อาจารย์ เมืองนอกมื้อแลงนี่ไหม
ได้
เมืองนอกเนี่ยผมคิดว่าสิเป็น 12 เพราะว่าอาจารย์สิไปเที่ยง ว่าซั่นก็เป็น 13 13 นาฬิกา แล้วก็ 37 นาที อาจสิเป็น 37 ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ ซึ่งผมตี เพราะว่าอาจารย์สิไปเมืองนอกก็คือไปฝั่งเขมรครับ สิไปช่วงเวลาเที่ยงก็คือ 12 ครับเนาะ 12 แล้วก็ 13 ครับ 37 นาทีนะครับเนาะ สรุปก็คือ 12 13 37 ครับ สิไปเขมรมื้ออื่น สาธุ สาธุ ครับ พระอาจารย์ก่อนสิไปเขมรครับเนาะ ญาติโยมพุทธศาสนิกชนก็อยากให้พระอาจารย์เคาะให้เลยว่าซั่นเถาะ ย่านเขาเอาไปอ่านก่อน ครับท่านผู้ชมครับงวดประจำวันที่1นะครับเนาะ เดือนเมษายนปีพุทธศักราช2568ครับก่อนที่พระธุดงค์ เพิ่นสิออกเดินทางเลยครับ ไปธุดงค์ฝั่งเขมรแล้วเนาะ อาจารย์ก็สิเคาะให้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้เป็นตัวใดกันมาลุ้นกันนะครับ ตอนนี้พระอาจารย์กำลังเขียนให้นะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ อ๋อวงกลมให้พร้อมครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับงวดต่อไปนะครับเนาะคืองวดประจำวันที่1เมษายนปีพุทธศักราช2568ครับ เป็นเลข2ตัวนะครับเนาะในโค้งแรกก็คือ92 52 5 35 30 40 95ที่วงกลมก็คือว่าพระอาจารย์เน้นเม็ดเดียวแม่นบ่ครับพระอาจารย์ ที่ขอให้ เนี่ย
ให้สอง หลัก
อ๋อนี่คือพระ
สองขุม
สองขุมที่เน้นให้
นี่ไหนสองขุมก่อน
เหลือ แสดงว่าเหลือ92 35 30 40นี่ก็ให้ไปพิจารณาเอาเนาะ ให้ไปพิจารณาครับท่านผู้ชมครับแต่ที่พระอาจารย์ธุดงค์เน้นให้สำหรับงวดนี้นะครับเนาะ ก็คือ52และ95 52และ95ครับท่านผู้ชมครับอยู่ในวงกลมนะครับเนาะสาธุสาธุส่วน1 2 3 4ที่เหลือนั้น ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชม จะนำไปพิจารณาเพื่อตรงใจกับเลขท่านผู้ชม นะครับเนาะถ้าไม่ตรงใจ ก็เลื่อนผ่านครับท่านผู้ชมครับนี่คือ งวดประจำวันที่1นะครับเนาะ ฟังดีๆครับงวดประจำวันที่1เดือนเมษาปีพุทธศักราช2568ครับ ก่อนที่พระอาจารย์ธุดงค์จะธุดงค์ไปเขมร เคาะให้ก่อนไข่นะครับเนาะก็คือหา2กับ95ครับ หาท่านผู้ชมนะครับเนาะ เห็นครับ กะให้ แคป หน้าจอไว้ครับสิได้บ่หลงลืมนะครับเนาะจะได้ไม่หลงลืมครับ ชัดเจนนะครับเนาะชัดเจน
คันซื้อก็ซื้อไว้แต่คลิปแรก มันตรงนะมันแม่น
คันซื้อไว้ก็ซื้อไว้แต่คลิปนี้เลย คลิปโค้งแรกนี้ไปเลย ไป
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่บ่ก็คือ52กับ 95
คือ 63นี่แหละเห็นบอกคืออาตมาให้ 63
อ๋อคล้ายๆ 63 ที่ผมมาขอแต่โค้งแรก ออกโค้งแรกโค้ง2กับ63โค้งสุดท้ายก็ยังมี63เนี่ยพระอาจารย์ก็ถือก็เข้าเต็มๆครับท่านผู้ชมครับเข้าเต็มๆส่วนวันนี้พระอาจารย์ธุดงค์ ให้คำแนะนำนะครับเนาะ คันสิเสียงดวง คันสิเสียงดวงครับคันสิวัดดวงกะ ให้ซื้อไว้เลยนะครับเนาะลอตเตอรี่นะครับเนาะก็คือ52กับ95ครับท่านผู้ชมครับ52และ95นะครับเนาะ ชัดเจนครับท่านผู้ชมครับ ต่างประเทศบ่พอมีบ่พระอาจารย์ ลองพิจารณาดูเนาะ แนวทางต่างประเทศ มื้อแลงนี่ครับ แนวทางต่างประเทศเย็นนี้นะครับเนาะ 21 ครับ อ๋อ มีแค่นี้นะครับเนาะ ท่านผู้ชมครับ นี่คือแนวทางจากต่างประเทศมื้อแลงนี่นะครับเนาะ เย็นนี้ อาจารย์พระธุดงค์ก็เขียนให้ชัดเจนครับ ก็คือ 21 41 21 นี่คล้ายๆ กับว่าพระอาจารย์สิออกเดินทางไปนอกประเทศ ฝั่งเขมรก็คือเวลา 12.00 น. ครับ 12.37 น. ครับ ตรงกันครับเนาะ แสดงว่าตรงกัน ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณานะครับเนาะ ให้ท่านผู้ชมนำพิจารณา ท้ายสุด สุดท้ายนี่ครับ ผมก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ ของพระธุดงค์จงดลบันดาลครับ ให้ท่านผู้ชม จงโชคดีสมหวังสมปรารถนาคือเก่านะครับเนาะ ให้ถูกรางวัลใหญ่ๆ โดยเฉพาะรางวัลที่ 1 ส่วนรายชื่อที่ผมนำมาให้พระอาจารย์ดูนะครับเนาะ เป็นรายชื่อที่ญาติโยมได้ช่วยกันทำบุญ ฝากชินบาร์เบอร์มาให้กับพระอาจารย์ ผมก็ได้เฮ็ดตามวัตถุประสงค์แล้วนะครับเด้อ ก็คือคุณป้ามะลิ คุณตายจากกรุงเทพ FC ตัวยง คุณอรวรรณ คุณแม่หน่อย จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็น FC ตัวยงครับ ก็ขอให้งวดต่อไปนี้จงถูกรางวัลที่ 1 ให้รวยๆ ยิ่งขึ้นครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมกสิกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเนาะ กสิบ่ขอรบกวนพระอาจารย์ให้มากนักนะครับเนาะ เพราะว่าอาจารย์กสิได้ปฏิบัติธรรมต่อ เพราะว่าพรุ่งนี้อาจารย์จะเดินทางไปเมืองนอกแล้วครับ เวลาประมาณ 12 13.37 นาทีครับ ท่านผู้ชมครับ สำหรับนี้ผมชินเบิร์ดลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ